ถามในมุมมองของคุณคิมก่อนละกัน
ครับผม
ในฐานะที่เป็นนักลงทุนเองถืออสังหาริมทรัพย์เยอะมากนะคะ
อืม
เป็นเจ้าพ่อเงินกู้นะคะ
เดี๋ยวครับ เจ้าพ่อเงินกู้
ดูดูดีไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ได้ปล่อยกู้นะครับ
เป็นหนี้ไงเจ้าพ่อเงินกู้หมายความว่ารวยด้วยหนี้นะคะ
เอาเป็นหนี้ใช่ใช่ ครับผม
เรามีเขาเรียกอะไรภาระหนี้อยู่แล้ว แล้วก็คุณคิมเองก็เริ่มมองหาที่อยู่อาศัยให้ลูกละใช่ไหมคะช่วงนี้ก็คือหาบ้านที่กรุงเทพด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม ครับใช่ครับ
ในฐานะที่เป็นนักลงทุน แล้วก็คนที่อยากจะซื้อบ้านในตอนเนี้ย
อืม
มุมมองมองเรื่องของอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นยังไงบ้าง
ที่จริงเนี่ยดอกเบี้ยกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์เป็นเรื่องที่จะน่าจะแบบคลุกคลีกันอยู่แล้วนะเพราะอสังหาเราเนี่ยนะครับก็ตั้งแต่ตอนก่อสร้างแล้ว
ค่ะ อืม
ก็ต้องมีการกู้เงินพอกู้เงินปุ๊บดอกเบี้ยก็เป็นภาระหนึ่งของ developer ที่ต้องเอ่อเป็นรายจ่ายหนึ่งของเขานะครับและไม่พอครับดอกเบี้ยที่ขึ้นเนี่ยต้องยอมรับว่ามาจากเรื่องของเงินเฟ้อก่อนนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันแรงขึ้นมากทำให้หลายที่ธนาคารกลางหลายที่เนี่ยจำเป็นต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อจะเบรกความร้อนแรงของเงินเฟ้อนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
พอมันประดังประเด็นเนี่ยจะเห็นว่าอสังหาเนี่ยโดนสองเด้งเลยหนึ่งก็คือเรื่องของต้นทุนวัสดุนะครับที่เพิ่มขึ้นมาจากค่าเหล็กค่าอิฐหินปูนทรายรวมถึงอาจจะเป็นค่าแรงที่จะเพิ่มขึ้นในเร็วๆนี้ด้วยนะครับเนื่องจากแบบอาจจะมีการ
อืม ค่ะ
นโยบายต่างๆนานาจากรัฐบาลเพื่อจะช่วยเหลือประชาชนอะไรเงี้ยที่แบบว่าเขาเริ่มเดือดร้อนจากค่าครองชีพที่สูงขึ้นค่าแรงเนี่ยมีโอกาสปรับขึ้นสูงมากเลยในช่วงเวลาต่อจากนี้นะครับถ้าค่าแรงขึ้นนะครับค่าเหล็กค่าอิฐหินปูนทรายรวมถึงค่าที่ดินเนี่ยประเมินล่าสุดก็ขึ้นมาแล้วที่ดินนะครับแปลว่าต้นทุนของ
ค่ะ
developer นักพัฒนาต้องสูงขึ้นด้วยนะดอกเบี้ยเองก็เป็นหนึ่งในต้นทุนนะครับ
ค่ะ
สองคือในฝั่งของผู้กู้เนี่ยนะครับก็ถ้ากู้เงินดอกเบี้ยขึ้นก็ชัดเจนอันนี้รู้เลยว่าจะมีภาระเพิ่มขึ้นแต่ว่าภาระเพิ่มขึ้นเนี่ยจะเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับในฝั่งของผู้ผลิตเนี่ยที่ราคาจะเติบโตขึ้นมากนะครับเห็นว่า demand ในฝั่งของลูกค้าเนี่ยจริงอยู่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเข้าใจได้แต่ในฝั่งของต้นทุนการสร้างของอสังหาเนี่ยก็สูงขึ้นเช่นเดียวกันเราต้องมาดูว่าอะไรที่เติบโตเร็วกว่ากัน
ค่ะ
demand ลดลงหรือว่าราคาอสังหาในตัวใหม่ที่สูงขึ้นดังนั้นเนี่ยอยากให้เราลองมองว่าอัตราดอกเบี้ยเป็นเหมือนนโยบายนะครับมันจะมีไทม์ไลน์มีเวลามีขั้นตอนของมันมันจะไม่ใช่อยู่ดีจะขึ้นก็ขึ้นมันจะมีการค่อยๆปรับขึ้นหรือแม้กระทั่งช่วงผ่อนผันช่วงระยะที่แบบยังพอหาดอกเบี้ยต่ำได้อยู่เนี่ยหรือการจัดการดอกเบี้ยเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากอยากให้แบบผู้ชมทำการบ้านตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะ อืม โอ้โห นี่อธิบายได้ครบถ้วนในมุมมองของมหภาพเนาะ พูดง่ายๆมันมาจากเรื่องของเงินเฟ้อก่อนนะคะเงินเฟ้อคือเงินเสื่อมค่าลงนะคะ
ครับ
หรือว่าเงินที่มูลค่าเงินเท่าเดิมซื้อของได้น้อยลง มันก็มีเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะคะ ที่มีการปรับลอยตัวหรือว่าปรับเป็นช่วงขาขึ้นเพื่อลดความร้อนแรงของเรื่องของเงินเฟ้อ โอ้ฟังแล้วดูยากมากเลยค่ะ <laughs> ทีนี้ใครที่มีคำถามนะคะ อย่างที่บอกเลย คำถามพิมพ์เข้ามาได้ กดไลค์ กดแชร์เข้ามาได้นะคะ เราจะตอบทุกคำถามในไลฟ์นี้นะคะ ทีนี้มาฟังมุมมองของแบงค์บ้าง
อืม
ครับ
โอ้โห ดราม่ามากในเพจจิ๊บค่ะ แชร์กันสนั่นหวั่นไหวเลย พอบอกว่าแบงค์จะปรับอัตราดอกเบี้ยลอยตัวตามสถานการณ์เลยนะคะ
ครับ
อืม
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์แบงค์ลูกค้าเป็นไงคะ
คือจริงๆขออนุญาตเรียกพี่แล้วกันนะครับผมว่าน่าจะแก่สุด
ค่ะได้เลยค่ะ รุ่นรุ่นกันค่ะ
<laughs> อย่างนี้ครับผมว่าดราม่ารอบล่าสุดที่มาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราเสพข่าวกันเยอะแล้วก็
ค่ะ อืม
ข่าวการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยที่เร็วและรุนแรงเนี่ยมาจากอเมริกา เลยคิดว่าเฮ้ย
อืม
พอ ทางด้านธปท.เราออกสัญญาณว่าน่าจะใกล้ถึงเวลาของเราบ้าง ก็คิดว่าเป็นแมปสิ่งที่เพิ่งเห็นอเมริกาเกิดขึ้นกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทยในอนาคตอันใกล้
ค่ะ
ซึ่งต้องขอบอกว่ามันต่างกันแบบฟ้ากับเหวนะครับอย่า
อืม
อย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งกังวลใจ อย่าเพิ่งไม่สบายใจ มันจะไม่ได้เร็วและมันจะไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นนะครับ เนื่องจากว่าสภาวะเศรษฐกิจของเรากับอเมริกาเนี่ยต่างกันมาก
ค่ะ
ของเขาเนี่ยคือต้องการลดความร้อนแรงแล้ว
ค่ะ
นะครับ เขากลับมาใช้ชีวิตปกติถอดหน้ากากกันนานมากแล้วนะครับ แต่ของเราเองเนี่ยยังไม่ใช่
อืม
ของเรายังไม่ใช่ เรายังต้องการ เอ่อ การกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นกลับคืนมา เพราะฉะนั้น เอ่อ กลไกในการที่ลดเงินเฟ้อก็คือเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยดอกเบี้ยนโยบายใช่
ค่ะ
เพียงแต่ว่าจะไม่เร็วและไม่ได้แรง
อืม
มากขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นข้อแรกก่อนดู ดูจากดราม่าแล้วเนี่ย
ค่ะ
ข้อแรกที่ต้องสบายใจคือว่าไม่เหมือนแน่ๆนะ
อืม
อืม
ครับไม่เหมือนแน่ๆ แล้วก็หลายๆสำนักคาดการณ์เนี่ยก็คือมองแค่ว่าปีนี้น่าจะขึ้นสักไตรมาสละครั้ง ไตรมาสละ ศูนย์จุดสองห้า เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะอธิบายต่อว่า ศูนย์จุดสองห้า มัน มันจะส่งผลกับชีวิตเรายังไงนะ
มันคืออะไรยังไง
อืม
ครับ เพียงแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยสิ่งที่มองคือเนี่ยมันน้อย
ค่ะ
เพราะอเมริกาขึ้นที
อืม
ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วเขาขึ้นกันทุกรอบแต่เราเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะปีนี้ไม่เกินสองรอบ
อืม
ก็คืออาจจะไตรมาสละครั้ง เพราะฉะนั้นไม่ได้เยอะมาก แต่ถามว่าควรจะกังวลหรือควรจะเริ่มวางแผนไหมอ่ะจะวางแผนก็ดีไม่ได้ว่ากันนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำและอย่าตกใจนะ
ค่ะ
อืม
ครับ ฟังคลิปนี้ก็ได้นะครับมาฟังคลิปนี้เดี๋ยว
นะคะ มาทำความเข้าใจ
ในรายละเอียดว่าใน
เนาะ
พอมีรายละเอียดแล้วเนี่ยเราจะได้สบายใจมากขึ้น
ทีนี้เนี่ยมันมีประเด็นนี้เลยค่ะ ใครได้ใครเสียดอกเบี้ยขาขึ้นอ่ะ
อืม
คือมีคนได้มีคนเสียแน่นอน ทุกคนมองว่าแบงก์อ่ะได้ประโยชน์เต็มๆ เอาเปรียบผู้บริโภคนะคะขึ้นดอกเบี้ยขนาดนี้นะคะ
อื มอืม
โอ้โหดราม่ากันเต็มไปหมดเลยนะคะแต่
โอ้ <laughs>
โอ้ยฟังแล้วเจ็บ
ต้อง ต้องอธิบายแบบนี้ก่อนว่าจริงๆอ่ะดอกเบี้ยเราอ่ะดอกเบี้ยนโยบายตอนนี้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือแบบอีกนิดนึงก็คือจะศูนย์แล้วเนาะ
อืมอืม
ซึ่งถือว่าเราคุ้นชินในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาที่เป็นดอกเบี้ยขาลง
ใช่ ครับ
นะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยบ้านน่ะอยู่ที่ประมาณเฉลี่ย สาม ปีเนี่ยประมาณโหจิ๊บแอบเห็นบางท่านเนี่ยได้ หนึ่งจุดเก้าเก้า ถึงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ คือถือว่าต่ำมากอ่ะคุณคะในยุคเราวัยรุ่นนะคะแก๊งพากันรวยของเรานะคะตอนนั้นกู้สินเชื่อเมื่อ
อืม ครับวัยรุ่น
เจ็ดแปด ปีที่แล้วดอกเบี้ยบ้านเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นน่ะสามปีแรกประมาณสักห้ากว่าๆ
อ่า
ใช่
อันนี้ที่ที่ใช้นี่คือโปรโมชั่นแล้วนะอ่า
อันนี้คือช่วงนั้น ค่ะ
ใช่ครับ
ในช่วงนั้น
ค่ะ
ใช่ครับ
อันนั้นก็คือเมื่อเมื่อตอนที่เราลงทุนจริงๆ
ใช่ใช่
อืม
ซึ่งตอนที่พอมีการปรับดอกเบี้ยขาลงใครได้ประโยชน์คะเราที่เป็นลูกหนี้เนี่ยก็จะได้ประโยชน์แต่ตอนนี้พอมีการปรับขึ้นแน่นอนว่ามันก็ต้องมีคนที่ได้และมีคนที่เสีย
อืมอืม อืม
อือฮึ
อ่ะคนที่ได้เนี่ยทุกคนก็อาจจะรู้สึกว่าก็แบงก์ไง
อืม
แต่จริงๆแล้วคุณคิมคุณคิมมีมุมมองหนึ่งที่ฉันมองว่าน่าสนใจคือพออัตราดอกเบี้ยปรับขึ้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเงินเฟ้อเนาะราคาอสังหามันก็จะขึ้นด้วยถูกต้องไหมคะ
ที่จริงเนี่ยอย่างที่บอกครับเงินเฟ้อกับดอกขึ้นดอกเบี้ยมันเป็นเหมือนสิ่งที่คู่กันนะครับถ้าดอกเบี้ยยังน้อยกว่าเงินเฟ้ออ่ะสมมติก่อนนะมันมีสองอันนะครับถ้าดอกเบี้ยน้อยกว่าเงินเฟ้อแปลว่าเขาเรียกว่า
ค่ะ
real yield หรือผลตอบแทนแท้จริงยังติดลบอยู่แปลว่าเราเอาเอาเงินไปฝากแบงค์ได้
ค่ะ อ่า
สองเปอร์เซ็นต์ก็จริงหรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้แต่เงินเฟ้อมัน สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
ค่ะ
ไปไปมาหักลบแล้วก็ยังขาดทุนเรื่องของเงินเฟ้ออยู่ดีนะครับซึ่งต้องดูว่าความแรงของเงินเฟ้อตอนนี้เนี่ยถ้าล่าสุดนะครับ
อืม
เจ็ดจุดหกหก
ใช่เพิ่งประกาศมาเองนะคะ
นะครับ ถือว่าเยอะมากและถ้าดูดอกเบี้ยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ที่คุณจิ๊บบอกหรือว่าแบบนโยบาย
ค่ะ
ศูนย์จุดห้า อย่างเงี้ยยังถือว่าห่างเยอะหรือพูดอีกในหนึ่งคือเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะมีถ้าพูดตัวเลขนี้ก่อนนะครับเงินเฟ้อเนี่ยจะค่อนข้างโตแรงกว่าดอกเบี้ย
ค่ะ อืม
ทำให้ real yield หรือผลตอบแทนแท้จริงติดลบนะครับหมายความว่าวันนี้คุณเอาไปฝากแบงก์เนี่ยคุณก็ต้องขาดทุนเรื่องเงินเฟ้ออยู่ดี
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมไหมฮะดังนั้นเนี่ยพอมาดูเรื่องของการซื้ออสังหาบ้างล่ะถ้าอสังหาเนี่ยนะครับสามารถที่จะสู้กับเงินเฟ้อได้หรือว่ารับผลตอบแทนเนี่ยเกินเงินเฟ้อตลอดเวลาเนี่ยซึ่งเรา track ย้อนหลังไปเลยจะเห็นภาพว่ามันเกินอยู่แล้วนะอสังหาเนี่ยเกินตลอดนะครับแถมได้เรื่องของค่าเช่าด้วย
อืม อ่า
นะครับอ่าหรือว่าบางคน ต้องอยู่เองก็เรียกว่าลดลดค่าใช้จ่ายเรื่องของการไปเช่าอยู่อันนี้มันก็ก็ได้เหมือนกันนะครับบวกกับพอเงินเฟ้อเนี่ยต้องบอกว่าต้นทุนของนักพัฒนาอสังหามันสูงจริงๆแล้วแล้วสูงมากด้วยนะครับล่าสุดก่อนหน้านี้ก็จะราคามันโดดมาตอนโควิดค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
supply shock นะครับในตลาดเนี่ยการหาเหล็กการหาวัตถุดิบเนี่ยวัสดุเนี่ยนะครับเออค่อนข้างยากเลยแล้วถ้าเรามองเหนือเหมือนว่านักพัฒนาเนี่ยเป็นเหมือนกันเหมือนเราทำแล้วก็ขายต่อเป็นเหมือนแบบซื้อมาขายไปอะมองอย่างนี้ต้นทุนแพงเขาจะขายถูกได้ไหมฮะถ้าเขาขายถูกเขาทำงานกุศลดีกว่าเอาตรงๆนะครับทำบุญดีกว่านะครับไม่ทำดีกว่าดีกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม นะคะ <laughs> โอเค
ถูกไหมเรานึกภาพว่านักพัฒนาเข้ามาทำอสังหาเนี่ยแล้วก็แบบว่าต้นทุนแพงแล้วขายถูกมันขายถูกไม่ได้อยู่แล้วเราเห็นว่าสินค้าพวกอาหารก็ต่างๆก็ขึ้นเพราะเงินเฟ้อ
อืม ค่ะ โอเค
ถามว่าไม่ให้เขาขึ้นได้เหรอเพราะเขารับมาเท่านี้
อืม
มันก็ไม่ได้ดังนั้นเนี่ยในอนาคตอันอันใกล้ๆต่อจากนี้เนี่ยผมกำลังมองว่าอสังหาที่มาสร้างในยุคหลังๆเนี่ยจะทำราคาต่ำกว่าเดิมเนี่ยยากละเหนื่อย
ค่ะ ต้นทุนทุกอย่างมันก็เพิ่มขึ้นนะคะ
เหนื่อยแล้วสู้ยากสู้ยากครับผม
ค่ะก็อยากจะอันนี้ก็ฝากไว้แฮชแท็กนะคะมนุษย์เงินเดือนอยากให้เงินเดือนขึ้นเกินเงินเฟ้อนะคะแฮชแท็กนะคะกดดันไว้นะคะเพราะว่าทุกอย่างขึ้นแล้วเราก็อยากให้เงินเราขึ้นเงินเดือนขึ้นด้วยนะคะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อ่ะแน่นอนว่าเราได้รับผลกระทบแน่ๆแหละ
อืม
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไปตามสถานการณ์เศรษฐกิจโลกเนาะรวมถึงเศรษฐกิจของประเทศเราด้วยนะคะทีนี้เรามาพูดเรื่องของการรับมือดีกว่า
ครับ อือฮึ
ว่าในเมื่อมีการปรับอัตราดอกเบี้ยเป็นอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นแนวโน้มน่าจะลอยตัวและเราจะรับมืออย่างไรกับเรื่องนี้นะคะอ่ะอันนี้ต้องถามพี่นัทเลยค่ะ
ปัจจัยเนี้ยจริงๆมันไม่ได้แรงเลยนะครับอย่างที่คุณกิ๊ฟพูดเมื่อกี้ว่าเงินเฟ้อ
ค่ะ
เจ็ดจุดหกหก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าดอกเบี้ยขึ้นทีละสลึงเดียว
อ่า
นะฮะ ศูนย์จุดสองห้า นะ
ค่ะ
มันมันห่างกันฟ้ากับเหวอะเอางี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเราเราไม่ต้องกังวล
ค่ะ อืม
นะครับมุมแรกที่บอกว่าไม่ต้องกังวลเนี่ยก็ต้องถามว่าอ้าวแล้วแล้วใครควรจะกังวลบ้างไหม
อืม
บอกไม่มีใครต้องกังวลนะครับคนแรกก็คือถ้าวันนี้เรากู้ซื้อบ้านอยู่แล้วเราเป็นลูกบ้านเอ่อ
ค่ะ
เอส ซี อยู่แล้วเนี่ยสบายใจนะครับเพราะว่าทุกธนาคารเนี่ยเวลาเราคำนวณเอ่ออัตราการผ่อนเนี่ย
อืม
ค่ะ
เราจะเผื่อความแปรปรวนของอัตราดอกเบี้ยไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ทุกครั้งที่อัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น นะครับไม่ใช่ว่าเราจะต้องผ่อนเพิ่มงั้นเราก็ผ่อนเท่าเดิมนะครับเราบอกว่าอ่ะ
ค่ะ
ผ่อนรายเดือนเดือนละ สองหมื่น แล้วก็ผ่อน สองหมื่น เหมือนเดิมดอกเบี้ยจะขึ้นจะลงจะอะไรยังไงเนี่ยมันก็เท่าเท่าเดิมเพราะว่าอะไรเพราะไซเคิลของการขึ้นลงของดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ช่วง
อืม
ห้าถึงเจ็ด ปี
ค่ะ
อืม
นะครับในในบ้านเรานี่แหละ ห้าถึงเจ็ด ปีเพราะฉะนั้นเรากู้กัน ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีเนี่ยยังไงมัน cover สอง สาม ไซเคิลอยู่แล้ว
ค่ะ
อันเนี้ยถ้าคนกู้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงนะครับนอนหลับสบายได้ไปกังวลเรื่องของราคาน้ำมันดี
อืม
อืมอืมอืม
กว่า นะครับแต่ว่าถ้ามองอีกมุมนึงถ้าเป็นคนที่กำลังจะซื้อ
ค่ะ
ไอ้คนที่กำลังจะซื้อเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ที่ต้องเอามาเป็นปัจจัยในการตัดสินใจก็คือ
ค่ะ
อืม เราเห็นอยู่ข้างหน้าว่าของกำลังจะขึ้น
ค่ะ
อืม
แปลว่าทุกอย่างมันกำลังจะแพงขึ้น อ่ะก็แปลว่ามองมุมกลับคือก็ซื้อวันนี้ก็แปลว่ามันถูกถูกกว่าสิ
ค่ะ
อืม
เพราะข้างหน้ามันขึ้นแน่ๆตอนนี้ซื้อเลยก็ต้องถูกกว่าในอนาคตงั้นตัวนี้ต่างหากที่ที่เป็นปัจจัยที่น่าคิดน่าน่าน่าคุยนะครับแล้วก็ภาพรวมเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่าไทยกำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวกิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับมานะครับรวมถึงพวกเราด้วยในแวดวงของอสังหานะครับสร้างเพื่อขายคนซื้อเพื่ออยู่ธนาคารก็ให้เงินเพื่อที่ให้เป็นเจ้าของบ้านเพราะฉะนั้นกิจกรรมเหล่านี้ผมเชื่อว่าจะ
อืม ค่ะ ค่ะ
จะเข้มข้นมากขึ้นเพราะว่าถ้าผมวางแผนจะซื้อในปีหน้า
ค่ะ
แต่ต้องไปเจอของแพง
อืม
อืม
ผมก็ต้องเปลี่ยนแผน
ค่ะ
ซื้อเร็วขึ้นเพื่อให้ได้ในราคาของปีนี้ในราคาของล็อตนี้แล้วก็
ค่ะ อืม
สองปีที่ผ่านมาเรามีบทเรียนชัดเจนแล้ว
ค่ะ
นะครับช่วงสองปีก่อนตอนแรกตกใจซื้อตกใจซื้อเพราะมันถูกมากไม่ว่าจะบ้านไม่ว่าจะรถถูกถูกจน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกจนน่าเกลียด ถูกไหมครับ
<laughs> ถูกจนแบบว่ากระเป๋ากระเป๋าสั่นบัตรเครดิตสั่นอ่า
ถูกต้องนะครับตอนนี้เองเนี่ยก็สถานการณ์ก็คล้ายๆกันก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าเทียบวันนี้กับปีหน้าเทียบวัน
อืม
อืม
นี้กับปลายปี แปลว่าวันนี้ถูกกว่าแน่
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เรามองว่าเออกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มัน
ค่ะ
เอาจากอนาคตเข้ามาเนี่ยมันก็จะช่วยกระตุ้นทำให้เศรษฐกิจเนี่ยฟื้นกลับคืนมากขึ้นพอฟื้นกลับคืนมากขึ้นเงินมันหมุนเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ดีมานด์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่มาซื้อปีนี้พอปีหน้าคนก็มีรายได้เพิ่มขึ้น
อืม
ก็จะซื้อในรอบของปีหน้า
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราเองเนี่ยเราไม่ได้สนใจคนที่อยู่ข้างหน้าเพราะเราสนใจว่าตัวเราอะจำเป็นต้องซื้อบ้านไหมจำเป็นต้องซื้อคอนโดไหมเราก็ซื้อกันซะวันนี้
ค่ะ อืม
แล้วถึงเวลาเพื่อนเริ่มมีรายได้เพื่อนก็ไปซื้อรอบหน้าต่อไปเอง
ค่ะ
อืม
สรุปให้อย่างนี้นิดหนึ่งนะคะว่าจริงๆเนี่ยคนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องเนี้ยเอาเป็นในมุมของผู้บริโภคเนี่ยมีอยู่สองกลุ่ม
ครับ
กลุ่มแรกคือคนที่กู้บ้านอยู่แล้ว
อืม
โหคำถามมาเยอะมากว่าอย่างนี้ต้องผ่อนเพิ่มไหมธนาคารจะเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยไหมต้องตอบนะคะว่าท่านเซ็นสัญญาไปแล้วเงินกู้ไปแล้วถึงแม้จะมีการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยเป็นลอยตัว เราเซ็นสัญญาไว้เท่าไหร่ยังคงไว้แบบเดิมจนกว่าที่จะเป็น
ถูกต้อง
เอ็ม อาร์ อาร์ เอ็ม แอล อาร์ ลบอะไรเงี้ยค่ะ อันนั้นคือปล่อยลอยตัวก็คือจะเป็นเอ่อของแต่ละธนาคารไปนะคะ อันนี้คือกลุ่มแรกนะคะ ผ่อนเท่าไหร่ผ่อนเท่าเดิม แต่การตัดของดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะไม่เท่าเดิมนะคะ
ใช่ใช่
ทีนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ายังไงเนี่ยเงินเฟ้อมันก็สูงกว่าอัตราดอกเบี้ย เราก็ยังถือว่าได้เปรียบตรงนี้อยู่นะคะ
อืม
ทีนี้มาประเด็นที่สองค่ะ คือคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้ออสังหา แน่นอนเกิดคำถามละ รีบซื้อหรือรอไปก่อนนะคะ รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะคะ เราก็ต้องมาศึกษาเรื่องนี้ก่อน ใครเข้ามาแล้วอยากจะให้แชร์เรื่องนี้มากๆ จะได้ทำความเข้าใจให้ตรงกัน ใครเข้ามาดูไลฟ์นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์นะคะ เอส ซี Asset นะคะ เตรียมข้อมูลมานะคะ มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของอสังหา ซึ่งเป็นประโยชน์กับทุกคน และคิดว่าทุกคนกังวลอยู่ในตอนนี้นะคะ ทีนี้ประเด็นของคนที่รีบซื้อหรือว่ารอก่อนเนี่ย ก็ถามมาเยอะเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้ทางพี่นัทตอบไปแล้วว่า เฮ้ย มันก็เป็นช่วงของมันเนาะ
อืม
อืม
ทีนี้อสังหาต่างจากสินค้าประเภทอื่นอย่างหนึ่งนะ คือผลิตใหม่ในทำเลเดิมไม่ได้
ถูก
อืม
Limited ยิ่ง limited เขาเรียกว่าอะไร limited ใน limited นะ สมมุติเราอยากได้คอนโดโครงการนี้นะคะ เราไม่มี multiverse ที่สร้างขึ้นข้างบนได้เนาะ <laughs> เราสร้างไม่ได้เนาะ มันที่ดินมันก็หมดไป หรือว่าถ้าทำเลใกล้เคียง
อ่า
มันก็อาจจะไม่สามารถที่จะได้ต้นทุนเดิม
อืม
สิ่งที่จิ๊บกำลังจะบอกคือโครงการที่เสร็จแล้ว หรือที่กำลังจะสร้างในตอนนี้คือต้นทุนยังอยู่ในอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่งกำลังจะขึ้น
อืมอืม
เรามาทำความเข้าใจเรื่องของเรื่องนี้กันในอนาคต คุณคิมมองยังไงคะ
ครับ
เรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตแนวโน้มเนี่ยมันยังจะขึ้นต่อไปหรือเปล่า
ที่จริงเนี่ยถ้าดูในย้อนหลัง สิบยี่สิบ ปีเนี่ยนะครับดอกเบี้ยในไทยหรือโลกเองก็ตามเป็นขาลงหมดนะครับเป็นขาลงหมดเลยนะฮะแต่จะมีบางช่วงบางตอนที่มีพีคกระโดดขึ้นมาบ้างนะครับแต่สุดท้ายก็กลับไปลงเหมือนเดิมนะครับเช่นในปี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สองพันแปด เอ่ยที่แบบจะขึ้นมาก็ลงนะสองพันสิบแปด อย่างเงี้ยที่จะขึ้นมาก็ลงนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะมองในสองมุมว่าการขึ้นครั้งนี้เนี่ยเป็นการขึ้นเพื่อจะเบรกความรุนแรงของเงินเฟ้อนะครับถ้า
ค่ะ
มันเบรกได้แล้วเนี่ยนะครับการปรับนโยบายเป็นยืดหยุ่นมีโอกาสสูงมากเลยแม้กระทั่งธนาคารกลางที่อเมริกาก็ตามนะครับเขาก็คาดการณ์ว่าน่าจะปีสองปีนี้น่ะน่าจะเริ่มจุดพีคแล้วเงินเฟ้อจะพีคแล้วแล้วเริ่มที่แบบกลับมาเงินเฟ้อที่
ค่ะ อืม
สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมอันนี้ที่อเมริกานะนี่คือจากสูงถึงแปดกว่านะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะกลับมา สองเปอร์เซ็นต์ ในการคาดการณ์ของเขาแล้วกันนะอันนี้ถูกผิดอีกเรื่องนึงแต่เขาคาดการณ์ว่าสองปีจากนี้ครับก็จะกลับมาอยู่
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเงินเฟ้อนะครับดังนั้นดอกเบี้ยก็คงจะต้องลงมาด้วยแปลว่ามีมีฐานฐานคือถ้าขึ้นแค่นี้แล้วก็อยู่ดีเดี๋ยวปรับลงมาใหม่
อืม ค่ะ อืม อืม
พอด้วยขาลงเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยกำลังคนก็จะมั่นใจคนมีดีมานด์หรือว่ากู้เงินจ่ายน้อยลงกู้ได้เยอะขึ้นถูกไหมครับแล้วถ้าเงินเฟ้อด้วยเงินเดือนเขาเพิ่มขึ้นจากการปรับค่าแรงจากทางนโยบายทางภาครัฐการเลือกตั้งครั้งใหม่มีการปรับค่าแรงให้เพิ่มขึ้นเหมาะสมกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อ demand เพิ่มขึ้นเงินเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยต่ำลงมันอาจจะเป็นขารอบใหม่นะรอบใหม่ของการ demand ในการเข้าซื้ออสังหานะครับอันนี้คือคือเทรนด์ก่อนถ้าเรามองว่าเป็นแบบนี้นะ scenario แบบนี้เนี่ยก็คือพวกนี้ก็เป็นอะไรที่โอเคซื้อได้นะครับอีกอันนึงที่บอกครับเรื่องเรื่องของต้นทุน
อืม
ตอนนี้เนี่ยมีโครงการหลายโครงการที่เสร็จแล้ว
ค่ะ
ซึ่งเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่ได้กดกดปุ่มปุ๊บสร้างได้เลย มันก็ต้องสร้างเมื่อปี สอง ปีที่แล้วแต่นั้นเนี่ยปี
ค่ะ
สอง ปีที่แล้วเนี่ยเงินเฟ้อยังไม่เท่านี้ครับคนละเรื่องเลยนะครับเผลอๆได้ราคาที่ถูกมาก ประกอบกับปี สอง ปีที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงโควิดด้วย
อืม
ราคาอสังหาอาจจะมีการ discount ลงไปจากความ
ปรับลง
panic ของผู้คน
ค่ะ
ซึ่งผมว่าต้นทุนจังหวะนี้เป็นต้นทุนที่ค่อนข้างเหมาะเหมาะในการขาย ถ้าเถิบไปต่อจากนี้เนี่ยน่าจะไม่ใช่ต้นทุนนี้ละนั้นคนที่ซื้อจังหวะที่ซื้อเสร็จแล้วสร้างเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่ได้ของที่เหมาะสมแล้วกันนะแล้วก็ในช่วงที่แบบว่าไม่ได้แพงมากอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เมื่อกี้พี่นัทบอกไปแล้วว่าควรจะซื้อ เพราะว่าช่วงนี้มันอยู่ในช่วงที่เพิ่งจะเริ่มต้นในเรื่องของขาขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็เรื่องวัสดุน้ำมันเอยนู่นนี่นั่นนะคะ
อือฮึอือฮึ
เมื่อวานคุยกับคุณคิม คุณคิมบอกว่าเงินเฟ้อดูจากแพมเพิร์สลูกนะคะ คือแพมเพิร์สแพมเพิร์สลูกราคาขึ้นนะคะ
จริงจริงจริง
เขาไม่ได้กังวลเรื่องค่าน้ำมัน เขากังวลเรื่องแพมเพิร์สลูกใช่ไหมคะ
แพมเพิร์สลูกนะครับค่านมลูกนะฮะ
อืม
อ่ะราคาขึ้นอันนี้คือเป็นสิ่งที่กระทบแล้วนะคะ
ขึ้น
ทีนี้อันนี้อยากให้มองแบบเข้าใจง่ายๆนะทุกคน คือสมมุติจะซื้อบ้าน จิ๊บอะเล็งบ้านทำเลเลียบด่วนรามอินทราไว้มานานแล้ว
อืม ครับ อืม
แต่ก่อน แปด ล้านก็ซื้อได้แบบเอ้ยสบายๆตอนนี้ล่อไปสิบกว่าล้าน
อืม
อืม
เลียบด่วนคือหาราคาบ้านเดี่ยวเนี่ยโอ้โหสิบกว่าล้านแทบจะไม่แล้วนะ
อ่า ใช่ใช่
ไม่มีแล้วนะ
ใช่
ไม่มีละ
น่าจะยี่สิบสามสิบ ล้านแล้วนะตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้คือทุกคนอาจจะคิดว่าการซื้ออสังหาเพื่อลดภาวะเงินเฟ้อหรือการลงทุนน่ะคือใช้เฉพาะคอนโดเพื่อปล่อยเช่าจริงๆคอนโดหรือบ้านเพื่ออยู่อาศัยเองอะราคามันก็ขึ้นเช่นเดียวกัน
อืม
ถูกครับ
ซึ่งอันนี้ก็มาจากอะไร ก็มาจากเรื่องของเงินเฟ้อนะคะ
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกไปพอเราเลือกต้นทุนอัตราดอกเบี้ยที่ถูกในตอนนี้นะคะ แล้วเรามีเครดิตในการกู้เงินเนาะ leverage สมมติว่าเราสามารถกู้ได้เท่าไหร่เนี่ย เราสามารถที่จะซื้ออสังหาเพื่ออยู่อาศัยเองได้เลย
อืม
ทีนี้มาถึงประเด็นที่ทุกคนอยากจะรอคอยละ เมื่อกี้สรุปให้ทั้งพี่นัทแล้วก็คุณคิมก็คือให้ซื้อตอนนี้ใช่ไหมคะ แต่ซื้อตอนนี้ต้องมี condition อะไรไหมว่าต้องดูยังไง เดี๋ยวจะหาว่าเราเชียร์เกินไป ขอหลักในการดูก่อนว่าจะซื้ออสังหาตอนนี้ต้องดูอะไรบ้าง
ก็ต้องดูราคาเปรียบเทียบแล้วกันนะครับที่จริงอสังหาเนี่ยถ้าเราดูเยอะเนี่ยนะโอกาสมีทุกจังหวะเลยบางคนบอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงวิกฤตเศรษฐกิจไม่ดีหรือเศรษฐกิจฝืดเคืองอันนี้ผมเข้าใจได้นะซื้ออสังหาตอนที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเอาจริงๆมีความเสี่ยงสองอย่างนะครับหนึ่งคืออ่ะแต่ว่าโดยรวมราคาจะผันผวนได้นะครับหรือส่วนตัวเศรษฐกิจไม่ดีฉันก็ฉันก็การเงินไม่ค่อยดีเหมือนกันแล้วไปกู้เงินอีกนะครับที่ตัวเองก็ล่องกระท่อนกระแท่นอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงส่วนบุคคลดังนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างแรกต้องมาจัดการเรื่องของการเงินส่วนบุคคลก่อนว่าคุณกู้ซื้อบ้านอันนึงเนี่ยคุณมีความพร้อมมากแค่ไหนด้วยอันนี้คือส่วนบุคคลนะไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจนะอีกอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าคุณคิดว่าโอเคตัวคุณอ่ะฉันมัน budget แล้วอ่ะมีการเตรียมสัดส่วนไว้ส่วนหนึ่งเอาไว้ผ่อนบ้านอันนี้โอเคแล้วสองคือดูเยอะๆนะครับอสังหาเนี่ยแปลกอันนึงครับต่อให้เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยแต่ของดีก็ยังมีอยู่นะครับของถูกก็มีอยู่ไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีทุกอสังหาทุกแปลงจะซื้อไม่ได้คนละเรื่องนะฮะเศรษฐกิจไม่ดีอสังหาก็จะมีการ
ค่ะ อืม ค่ะ พร้อมละ อืม ถูกต้องค่ะ
discount ที่ถูกลงมาอาจจะเป็นโอกาสในการซื้อของถูกด้วย
ค่ะ
มันจะต่างจากตลาดหุ้นที่แบบว่ามีราคา benchmark อยู่ที่แบบทุกคนก็เห็นราคาเดียวกัน
อืม
แต่อสังหาเนี่ยบางครั้งบ้านตรงข้ามกันขายคนละคนราคาก็มี บางคนร้อนมากบางคนร้อนน้อยบางคนเอ่อต้อง
ค่ะ เลขมงคลขายแพงเลย
ใช่อะไรเงี้ยบางคนก็ peak ขายหมด
<laughs> ค่ะ
บางบางบางคนก็แบบว่าต้องไปต่อต่างประเทศบางคนก็ตกงานบางคนก็มีภาระครอบครัวหรือแบบแบ่งมรดกอะไรเงี้ยมันจะมีเหตุการณ์เยอะมากดังนั้น
ค่ะ
ถ้าคุณดูเยอะๆนะครับมันอาจจะเจอทรัพย์สินที่ค่อนข้างดีหรือว่าบางที่จะปิดโครงการละ
อืม
บางครั้งจะปิดโครงการแล้วเหลืออีกสองสามห้องอ่ะโปรโมชั่นไปเลย
ค่ะ
ถ้าคุณแบบรอจังหวะดีอย่างเงี้ยมันก็มีให้เหมือนกันอาจจะถูกกว่าแบบคนที่ซื้อแรกๆด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ แอบเมาส์นิดนึง เมื่อกี้คุณคิมบอกว่าสถานการณ์เนี่ยมันอยู่ในช่วงวิกฤต แต่แอบเมาส์ว่า
อืม
เอส ซี Asset ขายบ้านแนวราบดีมากนะคะ
ฮะ
อืม
อันนี้โอเคอาจจะเป็นด้วยสภาวะด้วยที่ว่าคนอยากจะขยับขยายบ้าน แต่ก่อนอยู่บ้านหลังเดียวกันเห็นกันเฉพาะหลังหกโมงเย็น
อืม
แต่พอต้องอยู่กักตัวอยู่ด้วยกันรู้สึกว่าบ้านเล็กไปนะคะ เริ่มอยากแยกห้องอยากมีสเปซส่วนตัวอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
มันก็มีการที่ต้องบอกนะคะว่าสถานการณ์โควิดที่ผ่านมามีคนที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจ แต่ก็มีคนที่ได้ผลประโยชน์ในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์ที่เติบโต
อืม
อืม
ขึ้นอย่างก้าวกระโดดเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นการซื้ออสังหาในช่วงนี้ใครที่พร้อมมีเครดิตที่ดี
อืม
การซื้อบ้านซื้ออะไรเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าคุณคิมเขาใช้คำว่าจัดพอร์ตหลบภัยเงินเฟ้อด้วยอสังหานะคะดิฉันขอก๊อปปี้คำเขามานิดนึงนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงว่าบางครั้งถ้าปล่อยให้เงินเราอยู่ในธนาคารโดยที่ไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์เรื่องของเครดิตอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เงินเสื่อมค่าไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
ทีนี้ในมาตรการของคุณคิมแนะนำเทคนิคละ ทางแบงก์
ครับ
กรุงศรีมีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆในช่วงนี้บ้าง เพราะ
อืมอืมอืม
ลูกค้าก็กังวลแหละว่าจะซื้อเนี่ยดอกเบี้ยตอนนี้ยังไงบ้างนะ
อ่ะ เข้าใจ
ขึ้นเป็น เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือยังลอยตัวขนาดนี้เอาเปรียบผู้บริโภคหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
อืมอืมคือจริงๆเนี่ยคำแรกก่อนเลยว่าเอาเปรียบหรือเปล่าเนี่ยคือมันไม่มีใครเอาเปรียบใครได้เนาะในใน
ค่ะ
อืม
โลกยุคนี้แล้วก็ตลาดเป็นตลาดเสรี
ค่ะ
อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับคือเกิดมาไม่เคยเห็นดอกเบี้ยกู้สินเชื่อบ้านต่ำขนาดนี้มาก่อน
ถูกค่ะอันนี้อันนี้ก็ถูก
อะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะครับในช่วงนี้ก็คือ
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ บวกลบนี่สมัยก่อนคือดอกเบี้ยเงินฝากนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
เออเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นดอกเบี้ยเงินกู้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
คนเนี่ยเข้าถึงสินเชื่อบ้านได้ง่ายขึ้นมากนะครับนะเพราะฉะนั้นอยากกู้กู้เลยแล้วก็การแข่งขันมันมีอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าผมไม่ให้ก็มีเพื่อนให้งั้นผมก็เลยต้องให้ด้วยเออนะครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ตอนนี้เป็นไงคะ อัตราดอกเบี้ยที่ออกโปรโมชั่นมา
เอ่อ สำหรับ เอส ซี นะครับเนื่องจากว่าเอ่อเราอะดองกับ เอส ซี กันมานานนะครับเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นสถานการณ์เนี่ย เอส ซี ก็สามารถที่จะมี Multiverse ซื้อเวลาได้
อ่า
นะฮะคือเราเราเราคุยกันว่า
เป็นโลกคู่ขนานอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมก็อ่ะข้อเท็จจริงก็คือว่าเราคุยกันว่าเออดอกเบี้ยนโยบายใกล้จะขึ้นนะครับดอกเบี้ยทั่วๆไปเนี่ยก็คือ
อืม
อะไรที่เคยคงที่ไว้เนี่ยเราก็ต้องค่อยๆทยอยถอนออก
อืม
นะครับแต่ว่าพอเราทำงานร่วมกันมานานๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะแบบ
ค่ะ
ดึงเวลาให้ยืดยาวนานนะครับ
อืม
ค่ะ
จากเวลาที่แบบมันต้องหมดแล้วเนี่ยก็ยังต่อไปได้อีกนิดนึงนะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเป็นลูกค้าของ เอส ซี นะครับจะซื้อบ้าน เอส ซี จะซื้อคอนโด เอส ซี ช่วงนี้ก็ยังมีดอกเบี้ยคงที่
โอ้
ยาวถึงสองปีอยู่แปลว่าถ้าปีหน้าเนี่ยปีนี้ขึ้นสองครั้งปีหน้าขึ้นอีกสองครั้งรวมกัน
อ่า
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
อันเนี้ยก็คือได้กำไรแน่ๆแล้วสำหรับการซื้อในช่วง
อื
สองถึงสาม เดือนนับจากนี้
ม
อืม
นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เออ เหลือน้อยมากแล้วที่ที่จะให้แต่อ่ะที่เนี่ยก็คือที่ที่อย่างที่บอกนะครับว่าเราเป็น partnership กันมานานทำงานด้วยกันมานานงั้นก็
อืม
อ่ะก็ถือว่า โค้งสุดท้ายของสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆอันนี้คือ
รถไฟขบวนสุดท้ายนะคะ
อันนี้คือมีให้นะครับเพียงแต่ว่า
โอเค
มุมหนึ่งที่เห็นด้วยกับคุณคิมก็คือว่าการจะซื้อบ้านเนี่ยควรจะซื้อด้วยวัตถุประสงค์ก็คือว่าอ่ะมีวัตถุประสงค์มีความจำเป็นแล้วก็ซื้อเมื่อ
ค่ะ
อืม
พร้อมนะครับเมื่อพร้อมคือเมื่อพร้อมทางด้านสถานการณ์การการเงินส่วนบุคคลนะครับอันนี้คือสิ่งที่ที่จำเป็นมากแล้วก็ผมเชื่อว่าในทุกช่วงเวลาเนี่ยจะมีคนที่
ค่ะ
อย่างที่คุณจิ๊บว่าคือทั้ง ทั้งเอ่อได้หรือว่า ลืมตาอ้าปากได้ผลประโยชน์ได้รายได้เพิ่มขึ้นกับคนที่อาจได้รายได้น้อยลงในแต่ละช่วงของเศรษฐกิจคนที่ได้เพิ่มตอนนี้ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร
อืม
อืม
หรือว่าเอ้ย
อืม
อืมอยากแต่ว่ารออีกหน่อยนะรออีกหน่อยไอ้คำว่ารออีกหน่อยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวจะรู้อะไรไม่สู้รู้งี้ นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือเงินเฟ้อไปทุกอย่างมันต้องไปนับภาษาอะไรกับราคาที่อยู่อาศัยมันจะไม่ไป
ค่ะ
อืม
ยังไงมันไปแน่อยู่แล้วแล้วมันไปเนี่ยคือ เรียนตามตรงว่า คอนโดเนี่ยเราอาจจะยังพอในตลาดมีสต็อกแล้วก็สร้างสองปีเนี่ยเพราะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเวลาตอนนี้ราคายังไม่ไปไหนไกลมาก
อืม
แต่บ้านเนี่ยอาจจะต้องรีบเพราะว่า
อืม
อืม
บ้านเนี่ยเวลาเราสร้างเนี่ย
อืม
ยิ่งเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยถ้าเป็นทาวน์เฮาส์บางทีสามเดือนก็เสร็จแล้วอะ
อืม
เพราะฉะนั้นต้นทุนมันจะหมุนเร็วมาก
อืม
ค่ะ
บ้านบ้านเดี่ยวก็อาจจะอยู่ประมาณสักหกถึงสิบสองเดือน
อืม
อืม
ขึ้นกับความอลังการเพราะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้น ต้นทุนจะ ยื้อไปได้ไม่นาน
อืม
ยังไงเนี่ยราคาขึ้นมาแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่เออถ้าตัดสินใจมีความพร้อมมีความจำเป็น
ค่ะ
ซื้อได้เลย
อืม
นะครับ
นะคะก็อันนี้ก็คือโหโปรโมชั่นอย่างที่พี่นัทพูดเลยเอาช่วงชีวิตจิ๊บที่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 สามสิบปีที่ผ่านมาสามสิบพอเนาะ
ยี่สิบปียี่สิบปี
อ่ะยี่สิบอ่ะเออได้นะ
เอาเอาแค่ตอนจำความได้พอ
ที่ผ่านมาอ่ะจำความได้มาก็คือดอกเบี้ยเงินกู้สำหรับบ้านเนี่ยถือว่าถูกมากๆนะคะในช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาเราไม่ได้เห็นตัวเลขเนี้ยกันโหเลยนะคะเท่าที่จำความได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงตอนนี้อัตราดอกเบี้ยกำลังจะปรับขึ้นแล้วเงินเฟ้อกำลังมาแล้วนะคะทุกอย่างต้นทุนกำลังจะเพิ่มขึ้นแล้วถ้าให้จิ๊บฟันธงอีกคนหนึ่งอะรีบซื้อนะคะถ้ามีความพร้อมของดีกำลังจะหมดไปในตลาด
อืม อืม
location นะคะในที่เขาเรียกว่าแบบดีๆคนต้องการโอ้โห แน่นอนหายากมากนะคะ แล้วก็ เอส ซี Asset เองเนี่ยก็มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ทั้งจากของกรุงศรีเองนะคะ ที่มาช่วยลูกบ้านในตอนนี้ fixed rate ยังมีอยู่นะคะ อย่าเพิ่งดราม่านะคะ <laughs> ยังมีอยู่รีบซื้อนะคะ แล้วก็เลือกโปรโมชั่นที่ดีเนี่ยเพื่อทำให้เราได้ผ่อนอย่าง
อืม
สบายใจในช่วง สอง ปีสามปีนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ได้ของดีในราคาที่ดีด้วยนะคะ อสังหาไม่มีคำว่าถูกและแพงนะคะ มีแต่คำว่าคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปนะคะ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าโอ้โหได้มุมมองหลายอย่างมากเลยค่ะ คุณคิมอยากจะฝากอะไรไหมคะ คุณรีบซื้อไหมคะ ลูกสองแล้วนะคะ มีเล็งทำเลไหนไว้บ้างไหมคะสำหรับการซื้อบ้าน เพราะตอนนี้คุณมีคอนโดในเมืองละ แล้วก็มีแค่หนึ่งห้องนอนเล็กไปอะอยากได้
ใช่ใช่
สองนอนสามนอนเป็นบ้านเล็งทำเลไหนไว้คะ
ที่จริงส่วนตัวผมมีลูกสองคนนะครับแล้วก็มีการเตรียม
ภรรยาหนึ่งคน
ภรรยาคนเดียวพอนะครับไม่ไม่คิดจะมีเพิ่มนะฮะ
ค่ะโอเคค่ะ นะคะ
เดี๋ยวจะเละนะฮะเดี๋ยวจะหัวแตกนะครับ
<laughs> โอเคค่ะ
ก็ถ้ามองจริงๆเนี่ยถ้าแบบว่าคนที่มีลูกสองคนเนี่ยนะก็จะต้องเล็งแบบบ้านอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราเองเนี่ยทำงานในเมืองเป็นหลักเลยมีการเดินทางมีการไป
ค่ะ อืม อืม
meeting อะไรเยอะเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เนาะถ้าไปมีบ้านถ้ามันเข้าใกล้เมืองได้ก็ค่อนข้างดีนะครับบวกกับถ้ามันไปสนามบินได้ก็ดีเนี่ยถ้าจริงผมชอบทำเลแถวตรงอ่า
ค่ะ
นกีทานะตัดใหม่นะครับแล้วก็พระรามเก้าเพราะว่าพระรามเก้าเนี่ยมันก็เป็นน่าจะเป็นทำเลที่ใกล้เมืองพอที่จะแบบว่าหาบ้านได้ถ้าแบบใกล้กว่านี้เนี่ยโอ้ไม่ไหวแล้วไม่มีแล้ว
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม ราคาก็จะสูงชะลูดไปเลย
มันมันใช่แล้วมันก็แบบแบบมันจะเป็นเหมือนโครงการเล็กๆด้วยแหละนะครับมันจะไม่ใช่แบบว่าเป็นเหมือนจัดสรรสวยๆที่มันมีความปลอดภัยรอบรอบขอบชิดอะไรอย่างเงี้ยพระรามเก้านี่ถือว่าเหมาะกับผมนะคือเข้าเมืองสะดวกอ่าเข้าอโศกง่ายเข้าทองหล่อได้เข้าเมืองก็ถือว่าง่ายแถมออกไปข้างนอกก็ง่ายด้วยนะเออดีนะมันเป็นแบบเป็นจุดที่แบบเข้าก็ง่ายออกก็ง่ายแถมไปสนามบินอะไรเงี้ยเดินทางสะดวกแล้วแถมเส้นนั้นเนี่ยตัดใหม่ด้วย
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ อืม อื
เออเนกิทาก็เหมาะครับแล้วโรงเรียนชาติก็เยอะนะที่จริงแถวนี้
ม ใช่แล้วก็เป็นทำเลที่อ่ะจิ๊บอะแต่ก่อนอะไปกรุงเทพกรีฑาบ่อย
อืม
เห็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดทั้งสองส่วนเลยก็คือโครงการของรัฐการตัดถนนเอยนู่นนี่นั่นเอยเริ่มมี community และที่สำคัญบ้านหรูไปอยู่แถวนั้นเยอะเพราะว่ามีโรงเรียนนานาชาตินะคะอันนี้ก็เป็นทำเลที่สนใจเหมือนกันเพราะเราทำงานอยู่โหในเมือง
อืม ครับ
hang out ในเมืองเนาะก็อยากจะได้โซนนั้น
ใช่ใช่ใช่